มาเบิ่งงัว YZ ครับพี่เขาจองไว้ตัวหนึ่งครับผม เป็นงัว ET ครับ จองไว้ในราคา500,000ครับ จองไว้4ตัว แล้วจองไว้ตั้งแต่อยู่ในท้องนะครับบ่รู้ว่า
แม่ไว้แซ่บ
คลอดออกมานี่ลักษณะเนื้อตัวที่ได้ประมาณใดนะครับเพิ่นก็เลยอยากมาเบิ่งว่างัวเพิ่นนี่ที่จองไว้
แม่น
ที่เป็นจั่งใดนะครับซึ่งเป็น พ่อแม่เดียวกันกับเนี่ยตัวลูกขึ้นยืนอยู่ตัวแดงๆนี่แหละครับเป็นพ่อแม่เดียวกันเลยครับกับที่จองไว้
เดี๋ยวเรียนได้หน่อย ไอ้ CC 170/2แต่จำว่าผิด สีจอง จะเป็นรุ่นน้อง เงาของผมตอนน้อยๆมันสั่นกันนี่หน่อยนึง
สุดยอดเลยค้านไหม
งามบ่
พี่จองไว้พ่อแม่เดียวกันเลยบ่ครับ
ครับแมน
โอ้ หนาตึบ
งัวสมัยใหม่ แบบไหนงัวสมัยใหม่
งั วทรงใหม่งัวทรงรุ่นสมัยใหม่ หนามัน ต่างจากนั่นเนาะ
น้ำสวยนะ
ครับ
คันว่าสมัยเก่าเป็นพวกวิทยาเตอร์ คันว่าสมัยใหม่ก็เป็นตัวนี้
มันเก่าอีหลีกันหัวเฮาเนาะ
เออหันทันเบอร์นี่
เนี่ยหัวมุ่นหัวอ้างหัวบ่เฒ่า
ไทยผู้สาว ผู้สาวยิ้มนะครับ
มันทายง่วงให้ทายอย่างเดียวนี่
บ่ไทยผู้สาวไงมาเบิ่งผู้สาวด้วยมาเบิ่งว่า
อยู่ผู้เดียว
ท่านมาเบิ่ง
พี่ตีให้นะ
ท่าน
ส่งให้ผมได้เด้อ
ท่านมาเบิ่งซ้ำงัวจะไปยึดใหญ่อยู่เงี้ย
จอง2 ปี
หากินเป็นเลยหมอนี่
หน่อย ไว้ใจมันหยังก็4/64บ่
พี่จองเลือกนี่แต่ว่าครับเลือกพอพันแม่พัน
แมนเลือกได้
หาแสนนี่เอาพอได้ครับ
เรียนเลโน2ตัวกับเพื่อเรียนตัวหนึ่งอีไลตัวหนึ่ง
อีไล่ตัวหนึ่ง 3-4 ตัวราคาเดียวกันป่ะพี่
แมน
งัวงามเกรดประกวดเลยนะครับเพราะว่าเป็นของ YZ นะครับ จะรับประกันว่างัวนี่ต้องมีชีวิต ก่อนส่งมอบนี่นะครับ แล้วพี่เขาจองไปตัวก้อนน่ะคลอดออกมาแล้วเสียครับ ก็เลยต้องรอตัวใหม่ครับตอนนี้ก็ยังรอคลอดเดือนหน้าอย่างนี้นะครับ ให้หมอพี่ ทำคลอดเสร็จรอยานมค่อยจับมาอยู่กับเจ้าของฟาร์มใหม่นะครับนั่นแหละครับคือการจองที่สมบูรณ์แล้วครับหลังจากนั้นงัวจะเป็นยังไงก็ ขึ้นอยู่กับเฮาแล้วครับเขาบ่รับประกันนะครับ
ถ้างวดเท่าเพิ่นเปิดเท่าไหร่ครับพี่ถ้าจอง
งัวเท่าคนบ่เฮ็ดอีที่บ่
อ๋อ
มันแยกเพศบ่ได้เพิ่นว่า ตอนแรกว่าสิเอาสักโตน่ะ
ครับ ถามว่า ET เนี่ยลองได้ถามเพิ่นบ่ครับ
ฮะ
ถามว่า ET งวดเท่า
เริ่ม มันเพิ่นมันสิเป็นงัวนอกเลย
อืม
ตอนนั้นเกประกวดก็ผมถามมันปี น่ะมัน450,000
450,000
งัวนำเขา
ครับ
ความเสี่ยงของการเลี้ยงงัวเลือดร้อยที่ซื้อมาราคาสูงก็เสี่ยงอยู่แหละครับ
กลับไปวิจัยอยู่ฟาร์มเลย
อยู่ที่ว่าเราสิรับความเสี่ยงได้บ่ ใจเราถึงบ่นะครับ เลี้ยงความงามก็ต้องยอมเสียเงินที่หลายขึ้นครับ การเลี้ยงงัวก็คือการลงทุนครับ คิดง่ายๆนะครับว่า เรามีความสุขกับงัว การลงทุนต่างๆไปมันก็คุ้ม สำหรับเติมเต็มความสุขให้เรานั่นแหละครับ ความสุขทางใจเรามาเจอ ที่เป็นงัวแล้วขายได้ นี่ก็คือ ประสบความสำเร็จในการเลี้ยงงัวแล้วครับ ได้ทั้งเงินได้ทั้งความสุขนั่นแหละครับคือความตั้งใจของคนเลี้ยงงัว ก็ ถือว่า เอาที่ใจเรามักครับมักแบบใดก็เอาแบบนั้นครับ แล้วการเดินทางของเรามันก็นำพาไปสู่ไปเจอกับคนมักงัวคือกันครับมันก็เป็น มิตรภาพที่ดีต่อกันนะครับก็คือความม่วนความซื่นอย่างหนึ่งคือกันครับ นี่แหละครับความสุขของคนเลี้ยงงัว โอเคครับสวัสดีครับ